นี่นี่ลูกสาวแม่ เห็นว่าวันนี้ทำวิชาคณิตศาสตร์ได้คะแนนเท่าไหร่นะ ทำข้อสอบอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวบอก เห็นน้องๆเขาบอกว่าใช้เคล็ดลับอะไรอ่ะพี่ทำไมได้คะแนนเยอะจัง
อ
อ๋อ
ื ม
ดูแหละเดี๋ยวบอก
เออ
คือตอนที่พี่สอบได้ใช่ไหมได้ยี่สิบเต็มยี่สิบตอนเย็นเนี่ย ตอนถึงบ้าน ต้องต้องไปอ่านภาษา เออ สมุดที่ครูอะบอกให้อ่าน แล้วก็ถ้าพรุ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้เดี๋ยวสอบได้อ่ะ เดี๋ยวพี่จะเอามาอวดลองฝึกอ่านเยอะๆด้วย
อ๋อ แล้วถ้าอ่านไม่ได้ให้ทำยังไงคะ ตอนกลับมาจากโรงเรียน
อ่าเดี๋ยว ถ้าข้อไหนอะอ่านไม่ได้อะให้อ่านซ้ำๆแล้วยังอ่านไม่ได้ให้ผู้ปกครองช่วยอ่านคำผู้ปกครองขาช่วยอ่านคำนี้หน่อยแบบนี้
โอ้ เก่งมากเลยอ่ะ
ถ้าอ่านไม่ได้ตั้งข้อเนี่ย ก็ให้ผู้ปกครองช่วย
อืม เยี่ยมจัง นี่ภูมิใจในตัวเองไหมคะเนี่ย
ภูมิใจเลย ตอนที่คิดว่าจะสอบได้ไหมอ่ะพี่พี่บอกว่าจะสอบได้ไหมอ่ะ
อ๋อ แอบคิดในใจใช่ไหมว่าจะสอบได้ไหม
ใช่อย่างที่ได้ใจว่า
แล้วพอคุณครูบอกคะแนนคุณครูบอกคะแนนยังไงคะ เลขยังไงนะ
เลขที่ยี่สิบเลขที่ยี่สิบสามคือคนอื่นก็ภูมิใจของเรา
อ๋อ ตบมือให้เราเลยใช่ไหม
ใช่ตบมือแบบนี้
ปรบมือรัวๆเลย เจ้เอาปรบมือให้น้องด้วย เจ้อ่ะ give me five high five เย้
แล้ว